เนี่ยเราเองอดีตพนักงานออฟฟิศผู้อยากร่ำรวย และก็ดูสภาพ ผ่านการทำงานมาเป็น 20 งาน จัดแคมป์ภาษาอังกฤษให้เด็ก พาเด็กไปนอนโอเชียนเวิลด์ดูแลประดุจแม่นม หรือการเป็นเซลล์ที่บริษัทเป็นรักพาไปทำ หรือแม้กระทั่งการขายของตลาดนัดทำแบรนด์เองก็เคยนะ ร่วมกับเพื่อนอีก 3 คน ทั้งหมดเจ๊ง ด้วยความชอบสูทก็เลยขายมือสอง จนมีผู้ชักชวนให้มาทำอาชีพหนึ่ง เฮ้ย มันดีนะ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ อยู่ที่บ้านก็ได้เงิน แล้วมันก็ดันสามารถชวนเพื่อนที่รักมาทำงานกับเราได้ ใช้ชีวิตได้ลั้นลา เที่ยวคาเฟ่ก็ทำงานได้ ที่ไปตามคาเฟ่พวกเนี้ยเป็นการทำงานระหว่างทาง ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ได้ทำงานที่ได้เงิน แบบที่เราก็ไม่คิดเหมือนกัน แถมยังมีเวลาให้ครอบครัว ได้ดูแลแม่ พาแม่ไปกินของอร่อยดีๆ ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่างานนี้มันจะให้ได้ ภายในครึ่งปีก็เนรมิต BMW มา1คัน ไม่ใช่ขายฝัน แต่เราทำให้ฝันนั้นเป็นจริงต่างหาก มาร่วมแก๊งกับเรานะ บอกเลยอยู่ถูกที่ ไม่กี่เดือนก็มีเงินค่ะ